สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอการหากรณนะคะ ซึ่งการหากรณมีทั้งหมดสามวิธีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันทั้งสามวิธีนะคะ ในสามวิธีนี้มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือการหาผลคูณร่วม วิธีที่สองการแยกตัวประกอบ และวิธีที่สามก็คือการหารนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการหาครณนะคะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการหาครณ มีทั้งหมดสามวิธี วันนี้จะมาสอนวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือการหาครณโดยการหาผลคูณร่วมนะคะ มาดูตัวอย่างของเราเลยค่ะ ตัวอย่างของเราโจทย์มีอยู่ว่า สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาครณของทั้งสามตัวนี้ กัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ การหากรณโดยการคูณร่วมนะคะ ก็คือเราต้องหาผลคูณของ จำนวนทั้งสามจำนวนนี้ ก็คือหาผลคูณของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก เริ่มกันเลยนะคะ วิธีทำ จำนวนนับ ที่เป็น ผล คูณ ของตัวแรกก็คือ สิบแปด ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อะไรบ้าง คิดยังไง ก็คือนักเรียนต้องคิดว่า สิบแปดคูณหนึ่งเป็น สิบแปด นั่นคือตัวแรก ตัวที่สองก็คือ สิบแปดคูณสอง สามสิบหก ใช่ไหมคะ สิบแปด สาม ห้าสิบสี่ สิบแปด สี่ เจ็ดสิบสอง สิบแปด ห้า สิบแปด หก หนึ่งร้อยแปด สิบแปด เจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก สิบแปด เก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบแปด สิบแปด แปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบแปด เก้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง และ สิบแปด สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และยังมีอีกไหมคะ ยังมีอีก เราก็ใส่จุดสามจุดเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันยังมีอีก แต่เราคิดว่าพอประมาณแล้ว ต่อไปเราจะไปหาผลคูณของจำนวนที่สอง นั่นก็คือ สามสิบ นั่นเองนะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ จำนวนนับ ที่เป็น ผลคูณ ของ สามสิบ ได้แก่อะไรบ้าง วิธีการคิดก็เหมือนเดิมค่ะ สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบสอง หกสิบ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปจำนวนที่สามเหมือนเดิมเลยค่ะ จำนวนนับ ที่เป็น ผลคูณ ของ สามสิบหก ได้แก่ ตัวแรกก็คือ สามสิบหก นะคะ สามสิบหกคูณหนึ่งเป็น สามสิบหก ตัวที่สอง สามสิบหกคูณสองเป็น เจ็ดสิบสอง ตัวที่สามก็คือ สามสิบหกคูณสามเป็น หนึ่งร้อยแปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก ทั้งสามตัวนี้ได้แล้วนะคะ เราก็มาดูว่า คำว่าครนก็คือตัวคูณร่วมน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวคูณร่วมที่มันเหมือนกันของทั้งสามตัวนี้ก่อนมาดูกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า ตัวที่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่เหมือนกัน อ่า ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วก็ ร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น ตัวคูณร่วม จำนวนนับ จำนวนนับ ที่เป็นผลคูณร่วม ผลคูณร่วม ได้แก่ ผลคูณร่วมของอะไร อ่า เขียนผลคูณร่วมของ สิบแปด สาม สามสิบ และ สามสิบหก ได้แก่ เพราะว่าผลคูณร่วมเนี่ยสามารถมีได้หลายตัวนะคะ ตัวแรกของเราก็คือ ร้อยแปดสิบ และก็ยังมีตัวต่อต่อไปอีกนะคะ ซึ่งเราเขียนไม่หมด แต่คำว่าครนก็คือตัวคูณร่วมน้อย เพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมน้อยก็คือตัวแรก ตัวที่น้อยที่สุด นั่นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะคะ ฉะนั้นซึ่ง ผลคูณ ร่วม ที่น้อยที่สุด คือ ที่น้อยที่สุดก็คือจะมีอยู่ตัวเดียวนะคะ หรือว่าตัวแรกนั่นเองที่เราเจอนะคะ ก็คือหนึ่ง ร้อยแปดสิบนั่นเอง ดังนั้น ครน ของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลย หนึ่งร้อย แปดสิบ